สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เรา ได้รับ สินค้าจาก ออนไลน์มาอีกชิ้นหนึ่งแล้วครับ ลาซาด้า เจ้าเก่า ตัดเลยมันคืออะไรกันแน่ กล่องไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเล็กข้างในมีบุฟองน้ำไอ้ซองสี ทุนๆสีเทาๆอย่างเงี้ยมันมาจากต่างประเทศนะเนี่ย ส่งมาจากต่างประเทศอ๋อ ไอ้นี่เลย ตัว ตั้งมือถือแท็บเล็ต มันเป็นอลูมิเนียมสวยงามดีเราก็เลยสั่งมาราคาไม่แพง100 กว่าบาท นะรวมส่งด้วย151 บาท นะ รวมส่ง151 บาทก็โอเคอยู่นะ มันเป็นอลูมิเนียมอ่ะ มันดูดีอ่ะ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง นะครับ ตั้งได้แล้วก็ง้างมา ดูเป็นอลูมิเนียมมันแข็งแรงทนทานกว่าพลาสติกอ่ะ นะครับ อ่ะเก็บกระดาษเนี่ยมีแถมซองผ้ามาให้ด้วย แถมซองผ้ามาให้ด้วยนะครับ เนี่ยมันข้างล่างนี่มีลูกยางด้วยนะ มีลูกยางเวลาจับแล้วมันจะหนึบๆไม่เลื่อนไปเลื่อนมาตัวนี้ก็จะนะแล้วก็มีลูกยางตัวนี้ไว้สำหรับ แตะหลัง มือถือหรือแท็บเล็ตที่วาง ก็โอเคนะ โอเคอยู่โอเคอยู่ ครับ เดี๋ยวลองเอาแท็บเล็ตจริงๆมาตั้งดูซิว่ามันจะเป็นยังไงแป๊บหนึ่ง มาแล้วครับ เรามีอุปกรณ์ทดสอบมา3ชิ้น มีมือถือ วางลองดูสิ โอเคนะครับโอเคเลยเนี่ย โอเคเลยโอ้ยดึงไม่ค่อยมาด้วยหนืดต้องยกครับต้องยก อ้าวใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลย นะปรับมุมได้ จะเอามุมแค่ไหนแค่ไหนปรับได้ นี่นะครับ ปรับมุมได้เลย นี่ นะดีมากเลยดีมากเลย เนี่ย ด้านหลังก็ จะเป็นด้านหลังไม่ค่อยเห็นอ่ะ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคทีนี้ถ้าเป็นแท็บเล็ตล่ะเรามีแท็บเล็ต มือถือมาเล็กเรามีแท็บเล็ต7นิ้ว โอเคเลย7นิ้วก็ รับได้อ่ะ7นิ้วก็รับได้อ่ะแจ๋วแจ๋วมากเลย แจ๋วมากตรงนี้ก็สามารถปรับได้อีก นะครับแจ๋วมากเลย อ๋อดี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 เป็นอลูมิเนียมด้วย ดูแข็งแรงทนทาน บึกอึดถึกบึกบึน นะอันนี้ถ้า10นิ้วล่ะ10นิ้ว นะครับ ถ้า10นิ้วจะได้เรื่องไหมเนี่ย ถ้า10 นิ้ว ได้อีก นี่ครับ10 นิ้วก็ได้ เห็นไหม10 นิ้วก็ได้โอ้ดีมากเลย ดีมากดีมากได้หมดได้หมด โอเคเลยเดี๋ยวไปดูว่าเวลาตั้งแล้วเนี่ยถ้ามุมด้านข้างมันเป็นยังไง สักครู่นะกับมุม ด้านข้าง ค่อยๆลงมาดูข้างล่างเป็นยังไงข้างล่างนี่เขาเป็นอย่างนี้ นะครับ นี่ หมุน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  นี่ เขาเป็นอย่างนี้นะครับด้านข้างเป็นอย่างนี้ นี่นะ ข้างบนก็จะมีขาจับเห็นไหมครับขาจับจะโผล่มาที่ขอบจอล่างแล้วก็ด้านใต้นี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมลักษณะนี้ เนี่ยตึงรับน้ำหนักได้ดีมากเลย โอเคเลยนะครับนี่ เนี่ยอ้อมมาด้านนี้ก็โอเคอยู่นี่นะครับ แจ๋วมากแจ๋วมากแจ๋วมาก ด้านข้างด้านหลังด้านหน้า นี่เลย สุดยอดสุดยอดทีนี้ถ้าเราเอาจอเล็กอะ เอาจอเล็ก ถ้ากรณีเป็นมือถือ นี่ มือถือก็เป็นประมาณนี้ นี่ ดูใต้ล่างใต้ล่างใต้ล่างนี่ นี่ สุดยอดเลย นะครับ ทีนี้ถ้าเราปรับมุมล่ะ ถ้าเราปรับมุมก้มเงยตรงเนี้ย เดี๋ยวเราปรับมุมก่อน ครับ ปรับมุมก้มเงยมุมตัวนี้ก็ปรับได้นี่ ปรับลงมาอย่างนี้ก็ได้ นะครับแล้วเราก็ เอามือถือวาง นี่ ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะเนี่ยเห็นไหม นะครับหรือจะให้ต่ำกว่านี้อีก ให้แตะเลยแตะพื้นเลย นี่แตะพื้นเลย แล้วนี่ตั้ง ก็ได้ เนี่ย โอ้โหดีมากเลย ดีมากดีมากดีมากดูดีมีสกุลเลยนะเนี่ยดูดีมีสกุลลุนชาติเลยเพราะมันเป็นอลูมิเนียม โอ้โห นี่แหละคือสิ่งที่ต้องการ นะครับ โอ้ยไปดูเจอแต่มันเป็นพลาสติก เนี่ยแต่ส่งนานหน่อยนะเพราะว่ามันข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกล นี่แหละครับถูกเลยถูกเลยปรับมุมได้ โอ้โห แจ๋ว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  ครับ นี่ก็คือ ขาตั้งมือถือแท็บเล็ตนะครับรับได้ถึง10 นิ้วนะครับถึง10 นิ้วใหญ่กว่านี้12 นิ้วก็น่าจะได้อยู่นะเนี่ย แข็งแรงใช้ได้เลยนะครับจุดหมุนเขาก็ตึงมือใช้ได้เลยโอเคครับ สินค้าก็ครบสมบูรณ์โอ้โหชอบใจมากเลยถูกใจถูกใจ ครับขอให้ทุกท่าน โชคดีครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ